สวัสดีค่ะ เราจะมาศึกษาบทเรียนเรื่องเทคโนโลยีอวกาศกับการสำรวจอวกาศกันค่ะ ทุกคนพอจะทราบกันใช่ไหมคะว่าเทคโนโลยีอวกาศคืออะไร เทคโนโลยีอวกาศก็คือการนำเอาความรู้ที่ได้จากการศึกษาอวกาศมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต ซึ่งนักดาราศาสตร์ได้นำเทคโนโลยีอวกาศมาใช้ในการศึกษาทำให้ทราบถึงลักษณะของวัตถุท้องฟ้าว่าเป็นอย่างไร เราจะมาเรียนรู้กันในบทเรียนนี้โดยจุดประสงค์ของบทเรียนนะคะ ก็คือ ข้อ 1 อธิบายการทำงานของกล้องโทรทรรศน์ในช่วงคลื่นต่างๆ และข้อ 2 อธิบายการทำงานและการใช้ประโยชน์ของดาวเทียม ยานอวกาศ และสถานีอวกาศค่ะ เราใช้เครื่องมือใดในการศึกษาวัตถุท้องฟ้าคะ กล้องโทรทรรศน์ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่นักวิทยาศาสตร์นำมาใช้ในการศึกษาวัตถุท้องฟ้า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยกล้องโทรทรรศน์มีทั้งแบบติดตั้งบนพื้นโลก และแบบที่ส่งขึ้นไปในอวกาศ กล้องโทรทรรศน์แต่ละประเภทให้ข้อมูลที่แตกต่างกัน จากรูปเป็นวัตถุท้องฟ้าชนิดใดคะ คำตอบก็คือเป็นรูปของเนบิวลาปูค่ะ แล้วภาพเหล่านี้เป็นวัตถุท้องฟ้าชนิดเดียวกันหรือไม่ คำตอบคือเป็นวัตถุชนิดเดียวกัน แล้วเพราะเหตุใดจึงให้ภาพที่แตกต่างกันคะ เราจะได้ศึกษากันจากกิจกรรมต่อไปค่ะ กิจกรรมกล้องโทรทรรศน์ที่ใช้ศึกษาวัตถุท้องฟ้าในช่วงความยาวคลื่นต่างๆ ก่อนที่เราจะเรียนรู้วิธีการทำกิจกรรม เรามาทราบจุดประสงค์กิจกรรมกันก่อนนะคะ คือเปรียบเทียบและอธิบายความยาวคลื่นและวัตถุท้องฟ้าที่ศึกษาด้วยกล้องโทรทรรศน์แต่ละชนิด วัสดุอุปกรณ์ก็คือ ข้อ 1 เอกสารความรู้ 1 เรื่อง กล้องโทรทรรศน์ในช่วงความยาวคลื่นต่างๆ ข้อ 2 เอกสารความรู้ 2 เรื่อง เนบิวลาปู ข้อ 3 ชุดภาพเนบิวลาปู วัสดุอุปกรณ์ก็คือ ข้อที่ 1 เอกสารความรู้ 1 เรื่อง กล้องโทรทรรศน์ในช่วงคลื่นต่างๆ ข้อที่ 2 เอกสารความรู้ 2 เรื่องเนบิวลาปู ข้อที่ 3 ชุดภาพเนบิวลาปู ข้อที่ 4 แบบบันทึกที่ 1 ความสัมพันธ์ระหว่างความยาวคลื่นของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ชนิดของกล้องโทรทรรศน์ และวัตถุท้องฟ้าที่ศึกษา โดยแบบบันทึกกิจกรรมนี้แสดงความยาวคลื่นในช่วงคลื่นต่างๆ ซึ่งจะให้บันทึกชื่อของกล้องโทรทรรศน์ วัตถุท้องฟ้าที่ศึกษาในแต่ละช่วงความยาวคลื่น และภาพเนบิวลาปูในแต่ละช่วงความยาวคลื่นค่ะ ข้อ 5 แบบบันทึกที่ 2 ความสัมพันธ์ระหว่างภาพเนบิวลาปูในแต่ละช่วงคลื่น และองค์ประกอบของเนบิวลาปู จากนั้นให้นำภาพเนบิวลาปูในช่วงคลื่นต่างๆ และองค์ประกอบของเนบิวลาปูเติมลงในช่องว่างค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้วิธีการทำกิจกรรมไปพร้อมกันค่ะ ข้อที่ 1 ศึกษาเอกสารความรู้ที่ 1 จากนั้นระบุชื่อกล้องโทรทรรศน์และวัตถุท้องฟ้าที่ศึกษา ให้สัมพันธ์กับความยาวคลื่นของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ลงในแบบบันทึกกิจกรรมที่ 1 ข้อที่ 2 ศึกษาเอกสารความรู้ 2 เรื่องเนบิวลาปู จากนั้นบันทึกข้อมูลและระบุภาพเนบิวลาปูที่กำหนดให้สัมพันธ์กับช่วงคลื่นลงในแบบบันทึกที่ 2 โดยนำภาพเนบิวลาปูมาติดให้สัมพันธ์กับสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และให้บันทึกข้อมูลองค์ประกอบของเนบิวลาปู ข้อที่ 4 อภิปรายความแตกต่างของภาพเนบิวลาปูที่ได้จากกล้องโทรทรรศน์ในช่วงคลื่นต่างๆ และข้อ 5 สรุปและนำเสนอผลการทำกิจกรรมค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการทำกิจกรรมกันแล้ว หยุดวีดิทัศน์เพื่อปฏิบัติกิจกรรมค่ะ หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมกันมาแล้ว เรามาดูผลการทำกิจกรรมพร้อมกันค่ะ โดยในแบบบันทึกที่ 1 ให้เขียนชื่อกล้องโทรทรรศน์ วัตถุท้องฟ้าที่ศึกษา ให้สัมพันธ์กับความยาวคลื่นของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ลงในแบบบันทึกที่ 1 สำหรับกล้องโทรทรรศน์ในช่วงคลื่นวิทยุที่ศึกษาก็คือ กล้องโทรทรรศน์ฟาส และวัตถุท้องฟ้าที่ศึกษาคือ ซูเปอร์โนวา พัลซาร์ ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ ช่วงคลื่นอินฟราเรดได้แก่กล้องโทรทรรศน์สปิตเซอร์ กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บ กล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล วัตถุที่ศึกษาคือกาแล็กซีและดาวฤกษ์เกิดใหม่ ในช่วงคลื่นแสง กล้องโทรทรรศน์ที่ศึกษาคือกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บ วัตถุท้องฟ้าที่ศึกษาคือกาแล็กซีและดาวฤกษ์ ส่วนช่วงคลื่นอัลตราไวโอเลตกล้องโทรทรรศน์ที่ศึกษาคือกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล วัตถุท้องฟ้าที่ศึกษาก็คือดาวฤกษ์อายุน้อย และวิวัฒนาการของกาแล็กซี ในช่วงคลื่นรังสี X กล้องโทรทรรศน์ที่ศึกษาก็คือกล้องโทรทรรศน์จันทรา และวัตถุท้องฟ้าที่ศึกษาก็คือดาวนิวตรอนและหลุมดำค่ะ ต่อมาเรามาดูผลการทำกิจกรรมที่ได้บันทึกข้อมูลและระบุภาพเนบิวลาปูที่กำหนดให้สัมพันธ์กับช่วงคลื่นลงในแบบบันทึกกิจกรรมที่ 2 ค่ะ โดยภาพนี้คือภาพที่ได้จากการถ่ายในช่วงคลื่นวิทยุ และข้อมูลของเนบิวลาปูที่ได้คืออนุภาคที่มีประจุเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วคล้ายลมพายุ ส่วนภาพนี้ได้จากการถ่ายภาพในช่วงคลื่นอินฟราเรด ข้อมูลของเนบิวลาปูที่ได้คือฝุ่นแก๊สร้อน ภาพนี้ได้จากการถ่ายภาพในช่วงคลื่นแสง ข้อมูลของเนบิวลาปูที่ได้คือฝุ่นแก๊สร้อน มีลักษณะโครงสร้างเป็นเส้นใย มีอุณหภูมิสูง ภาพนี้ได้จากการถ่ายภาพในช่วงคลื่นอัลตราไวโอเลต ข้อมูลของเนบิวลาปูคือการแผ่รังสีจากดาวนิวตรอนสู่บริเวณโดยรอบ และภาพนี้คือภาพที่ได้จากการถ่ายในช่วงคลื่นรังสี X ข้อมูลของเนบิวลาปูที่ได้คือกลุ่มหมอกอิเล็กตรอนเปล่งแสงและดาวนิวตรอน หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมกันมาแล้ว เรามาตอบคำถามท้ายกิจกรรมกันค่ะ ข้อที่ 1 กล้องโทรทรรศน์ในช่วงคลื่นใดบ้างที่สามารถศึกษาได้จากบนพื้นโลก คำตอบคือ คลื่นวิทยุ ไมโครเวฟ อินฟราเรด แสง ข้อที่ 2 กล้องโทรทรรศน์ในช่วงคลื่นใดบ้างที่เป็นกล้องโทรทรรศน์อวกาศ คำตอบคือ อินฟราเรด อัลตราไวโอเลต และรังสี X ข้อที่ 3 เพราะเหตุใดจึงสามารถถ่ายภาพเนบิวลาปูโดยใช้กล้องโทรทรรศน์ในหลายช่วงคลื่นได้ คำตอบก็คือ เพราะเนบิวลาปูมีการแผ่รังสีในหลายช่วงคลื่น ข้อที่ 4 การศึกษาเนบิวลาปูในแต่ละช่วงคลื่น ให้ข้อมูลเหมือนหรือต่างกันอย่างไรคะ คำตอบก็คือ ต่างกัน เพราะให้ข้อมูลองค์ประกอบของเนบิวลาปูที่ต่างกันในแต่ละช่วงคลื่นค่ะ จากที่เราได้ผลการทำกิจกรรม และตอบคำถามท้ายกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้ว เราลองมาเขียนสรุปผลการทำกิจกรรมกันสักครู่ค่ะ จากกิจกรรมเราพบว่ากล้องโทรทรรศน์ที่ใช้ในการสำรวจวัตถุท้องฟ้านั้นมีหลายช่วงคลื่น ซึ่งสอดคล้องกับช่วงคลื่นที่วัตถุท้องฟ้าแผ่รังสีออกมา กล้องโทรทรรศน์ที่ใช้ศึกษาวัตถุท้องฟ้านั้น มีทั้งที่ตั้งอยู่บนพื้นโลก และที่ถูกส่งไปโคจรอยู่เหนือชั้นบรรยากาศของโลก จากที่ได้ทำกิจกรรมกันมาแล้วนั้นพบว่ากล้องโทรทรรศน์สามารถศึกษาวัตถุท้องฟ้าได้ในหลายช่วงคลื่น ทั้งบนพื้นโลกและในอวกาศ แล้วเพราะเหตุใดจึงต้องมีกล้องโทรทรรศน์ที่ติดตั้งทั้งบนพื้นโลกและในอวกาศคะ จากรูปจะเห็นว่าคลื่นวิทยุ แสง เป็นช่วงคลื่นที่สามารถผ่านชั้นบรรยากาศมายังพื้นโลกได้ การถ่ายภาพวัตถุท้องฟ้าในช่วงคลื่นดังกล่าว จึงสามารถถ่ายภาพได้จากกล้องโทรทรรศน์บนพื้นโลก ส่วนอัลตราไวโอเลต รังสี X และแกมมา เป็นช่วงคลื่นที่ไม่สามารถทะลุผ่านชั้นบรรยากาศโลกได้ การถ่ายภาพวัตถุท้องฟ้าในช่วงคลื่นดังกล่าว จึงต้องส่งกล้องโทรทรรศน์ไปในอวกาศ ส่วนคลื่นอินฟราเรดสามารถตรวจวัดได้ทั้งบนพื้นโลกและในอวกาศ โดยกล้องโทรทรรศน์บนพื้นโลกจะตรวจวัดคลื่นอินฟราเรดได้จำกัด เพราะคลื่นอินฟราเรดบางส่วนถูกดูดกลืนโดยชั้นบรรยากาศ จึงต้องติดตั้งกล้องโทรทรรศน์ไว้บนภูเขาสูง หรือบริเวณที่มีความชื้นต่ำ ดังนั้นการเลือกใช้กล้องโทรทรรศน์ควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับวัตถุท้องฟ้าที่ต้องการศึกษา เพื่อประสิทธิภาพในการสังเกตที่ดีขึ้น สาเหตุที่เราต้องศึกษาวัตถุท้องฟ้าในหลายช่วงคลื่น เพราะเหตุใดคะ นั่นก็เพราะว่าแต่ละช่วงคลื่นให้ข้อมูลแตกต่างกัน เมื่อนำมารวมกันทำให้เรารับรู้ถึงธรรมชาติของวัตถุชนิดนั้นได้มากที่สุดค่ะ นอกจากการใช้กล้องโทรทรรศน์ในการศึกษาวัตถุท้องฟ้าแล้ว ยังมีเทคโนโลยีอวกาศอื่นๆอีกหรือไม่ที่นำมาใช้ในการศึกษาอวกาศคะ เราจะมาศึกษากันในหัวข้อต่อไปค่ะ ซึ่งก็คือ ยานอวกาศ สถานีอวกาศ และดาวเทียม โดยก่อนอื่นเราจะมาศึกษากันในเรื่อง ยานอวกาศค่ะ ยานอวกาศเป็นยานพาหนะที่ถูกส่งออกไปในอวกาศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้สำรวจอวกาศและวัตถุท้องฟ้าต่างๆที่อยู่ไกลออกไป อาจมีหรือไม่มีมนุษย์เดินทางไปด้วยก็ได้ ตัวอย่างเช่น ยานอวกาศ New Horizons ที่ใช้สำรวจดาวเคราะห์แคระพลูโต ยานอวกาศอพอลโลที่เคยส่งไปสำรวจดวงจันทร์ ยาน Curiosity ซึ่งเป็นยานที่ใช้สำรวจดาวอังคาร ส่วนยานอวกาศจูโน เป็นยานที่ใช้สำรวจดาวพฤหัสบดี ความรู้ทางเทคโนโลยีอวกาศ นอกจากใช้ศึกษาวัตถุท้องฟ้าในห้วงอวกาศแล้ว ยังมีการนำมาใช้ในการสำรวจโลกและการวิจัยในอวกาศ เช่น สถานีอวกาศ เป็นห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ที่โคจรรอบโลก มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการวิจัยทดลอง และประดิษฐ์คิดค้นในสภาพไร้น้ำหนัก คิดว่าทำไมต้องมีการทำวิจัยในอวกาศคะ นั่นก็เพราะว่าการวิจัยในสภาวะไร้น้ำหนักทำให้ได้ข้อมูลที่แตกต่างจากบนโลก เช่น การพัฒนาวัคซีนป้องกันโรคต่างๆ
ในปัจจุบันพบว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 เป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ทำให้ทางองค์กรอวกาศยุโรป ESA ตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องนี้ จึงได้นำยาที่มีชื่อว่า เรมดีซิเวียร์ ขึ้นไปในอวกาศ ในเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2563 เพื่อทำการวิจัยและทดสอบประสิทธิภาพของยาต่อเชื้อโควิดในสภาพไร้น้ำหนักค่ะ
นอกจากยานอวกาศและสถานีอวกาศที่ใช้ศึกษาวัตถุท้องฟ้าแล้ว ยังมีดาวเทียมที่ส่งขึ้นไปสำรวจอวกาศด้วย ดาวเทียมเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ส่งไปโคจรรอบโลก โดยดาวเทียมแต่ละดวงโคจรที่ระดับความสูงแตกต่างกัน ขึ้นกับวัตถุประสงค์ของการใช้งาน ซึ่งปัจจุบันมีประมาณ 4,900 ดวงที่ยังคงโคจรรอบโลก แต่มีเพียง 1,900 ดวงที่ยังใช้การอยู่ หากจำแนกดาวเทียมตามระดับความสูงของวงโคจรจากพื้นโลก จะแบ่งดาวเทียมได้กี่ประเภท อะไรบ้างคะ เรามาศึกษากันค่ะ ดาวเทียมแบ่งประเภทตามระดับความสูงของวงโคจรได้ดังนี้ 1. ดาวเทียมที่วงโคจรอยู่ใกล้โลก 2. ดาวเทียมที่วงโคจรอยู่ระดับกลาง 3. ดาวเทียมที่วงโคจรค้างฟ้า เรามาศึกษาดาวเทียมประเภทแรกกันก่อน ดาวเทียมที่วงโคจรอยู่ใกล้โลก มีวงโคจรอยู่สูงจากพื้นผิวโลกระหว่าง 160 ถึง 2,000 กิโลเมตร ใช้ในการสำรวจสภาพแวดล้อมของโลก ถ่ายภาพผิวโลก และเมฆ ตัวอย่างเช่น ดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา ดาวเทียมประเภทที่ 2 ดาวเทียมที่วงโคจรอยู่ระดับกลาง มีวงโคจรอยู่สูงจากผิวโลกประมาณ 10,000 ถึง 20,000 กิโลเมตร ใช้ในการบอกตำแหน่งของวัตถุบนโลก ตัวอย่างเช่น ดาวเทียม GPS ดาวเทียมประเภทที่ 3 ดาวเทียมที่วงโคจรค้างฟ้า วงโคจรอยู่สูงจากผิวโลกประมาณ 35,780 กิโลเมตร ใช้ความเร็วในการโคจรรอบโลกเท่ากับการหมุนรอบตัวเองของโลก ทำให้เสมือนลอยอยู่ตำแหน่งเดิมของผิวโลกตลอดเวลา จึงเรียกว่าดาวเทียมค้างฟ้า และเรียกวงโคจรของดาวเทียมว่าวงโคจรค้างฟ้า ส่วนมากเป็นดาวเทียมสื่อสาร เช่น ดาวเทียมอินเทลแซท ดาวเทียมไทยคม และยังใช้เป็นดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาที่ประเทศไทยนำข้อมูลมาใช้ เช่น ดาวเทียมฮิมาวลิ ยานอวกาศ สถานีอวกาศ และดาวเทียม สามารถขึ้นไปสำรวจวัตถุท้องฟ้าได้อย่างไรคะ ซึ่งยานอวกาศ สถานีอวกาศ และดาวเทียม ขึ้นไปสำรวจวัตถุท้องฟ้าได้ เนื่องจากใช้จรวด ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่มีพลังขับดันสูง ทำให้มีความเร็วสูงพอที่จะหลุดพ้นแรงโน้มถ่วงของโลกออกสู่อวกาศได้ค่ะ การใช้จรวดในการขนส่งยานอวกาศ สถานีอวกาศ และดาวเทียม ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ นักวิทยาศาสตร์จึงได้พัฒนาสร้างระบบขนส่งอวกาศที่เดินทางขึ้นไปในอวกาศ และสามารถเดินทางกลับสู่โลก แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ การใช้จรวดในการขนส่งยานขนส่งอวกาศ สถานีอวกาศและดาวเทียม ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ นักวิทยาศาสตร์จึงได้พัฒนาสร้างระบบขนส่งอวกาศที่เดินทางขึ้นในอวกาศ แล้วสามารถเดินทางกลับสู่โลก และนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เราจะมาเรียนรู้ส่วนประกอบของระบบขนส่งอวกาศกันค่ะ ได้แก่ ยานขนส่งอวกาศ จรวดเชื้อเพลิงแข็ง และถังเชื้อเพลิงภายนอก สำหรับยานขนส่งอวกาศ มีหน้าที่ส่งสัมภาระ เช่น กล้องโทรทรรศน์ ดาวเทียม นักบิน ขึ้นไปอยู่ในวงโคจร จรวดเชื้อเพลิงแข็ง เป็นส่วนที่ทำให้ระบบขนส่งอวกาศ มีแรงขับเคลื่อนออกสู่ฐานปล่อย และถังเชื้อเพลิงภายนอก เป็นที่เก็บเชื้อเพลิงเหลว ส่วนนี้สามารถควบคุมปริมาณการเผาไหม้เชื้อเพลิงได้ค่ะ จากที่ได้ทราบถึงส่วนประกอบของระบบขนส่งอวกาศไปแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้การทำงานของระบบขนส่งอวกาศกันค่ะ โดยระบบขนส่งอวกาศขับเคลื่อนจากฐานปล่อย เมื่อขึ้นไปถึงระดับหนึ่ง จรวดเชื้อเพลิงแข็งทั้งสองข้างจะแยกตัวออกมา ตกสู่ทะเล ซึ่งสามารถนำมาใช้ใหม่ได้ ส่วนถังเชื้อเพลิงภายนอก เมื่อใช้เชื้อเพลิงจนหมด จะแยกตัวออกจากยานขนส่งอวกาศ แล้วถูกเผาไหม้ในบรรยากาศ แล้วยานขนส่งอวกาศเมื่อปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้ว ก็จะเดินทางกลับสู่พื้นโลกค่ะ อย่างไรก็ตาม ระบบขนส่งอวกาศมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง และมีอุบัติเหตุบ่อย นักวิทยาศาสตร์จึงกลับมาใช้จรวดดังเดิมค่ะ จากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศกับการสำรวจอวกาศมาแล้ว เรามาสรุปเนื้อหาภายในบทเรียนกันค่ะ กล้องโทรทรรศน์ที่ใช้ในการสำรวจวัตถุท้องฟ้านั้นมีหลายช่วงคลื่น ซึ่งสอดคล้องกับช่วงคลื่นที่วัตถุท้องฟ้าแผ่รังสีออกมา เทคโนโลยีอวกาศกับการสำรวจอวกาศจำเป็นต้องใช้เครื่องมือในการสำรวจวัตถุท้องฟ้าและการศึกษาวิจัยบนอวกาศ เช่น กล้องโทรทรรศน์ ยานอวกาศ สถานีอวกาศ ดาวเทียม ซึ่งนำมาใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของการใช้งาน